สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันนิดนึงนะครับว่าที่มาของ Best Home เนี่ยจริงๆแล้วมายังไงนะครับ เกิดจากอะไรนะครับ คือก่อนหน้านี้ผมเป็นคนที่ชอบลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีการซื้อบ้านมือสองมารีโนเวทเพื่อขายนะครับ หรือว่าเพื่อให้เช่านะครับ ทีนี้ต้องเท้าความกลับไปเมื่อหลายปีก่อนนู้น ผมซื้อบ้านหลังแรกเลยพื้นที่ 75 ตารางวานะครับ พื้นที่ใช้สอยของบ้านเนี่ยอยู่ประมาณ 300 กว่าตารางเมตร ซึ่งเป็น sizing ที่ค่อนข้างใหญ่มากนะครับ หลังแรกที่ทำเนี่ย พอเริ่มทำไปสักพักเนี่ยก็โดนเลยเป็นปัญหาที่คลาสสิกมากๆก็คือ ผู้รับเหมาเนี่ยทิ้งงานนะครับ ตอนนั้นคือเราเนี่ยจ่ายเงินไปมากกว่า 80%แล้วของโครงการนะครับ แต่หน้างานจริงๆอ่ะยัง run ได้ไม่ถึงครึ่งนึงเลย ตอนนั้นรู้สึกโกรธแค้นครับ รู้สึกโกรธแค้นผู้รับเหมาที่มาทิ้งงานเราไปนะครับ เรารู้สึกแบบ เออทำไมต้องมาทิ้งงาน เพราะว่าเราก็มีความตั้งใจที่ดีเนาะที่จะรีโนเวทบ้านเพื่ออยู่อาศัยหรือเพื่อขายก็แล้วแต่ครับ ตอนนั้นเลยตั้งปณิธานในใจขึ้นมาว่า เราจะสร้างบริษัทที่ดีขึ้นมานะครับ เพื่อไม่ให้ทุกคนเนี่ยต้องเจอกับปัญหาที่ผมเคยเจอนะครับ เลยเป็นที่มาของการตั้งบริษัทเล็กๆขึ้นมานะครับ ที่ชื่อว่า Best Home ครับ พวกเรา Best Home ทุกคนนะครับ มีความตั้งใจที่จะออกแบบให้ดีที่สุด ก่อสร้างให้ดีที่สุดนะครับ และก็เราสัญญากับลูกค้าทุกคนว่าเราจะไม่ทิ้งงานนะครับ ตามปณิธานที่ได้ตั้งใจไว้ครับ